สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ ผ้าไหมลายประยุกต์สีเทานะคะ เป็นการนำเอาลายผ้าโบราณมาประยุกต์เข้าด้วยกันนะคะ ไหมบ้าน ทอห้าตะกอลายเม็ดพริกไทยนะคะ สีจะเป็นสีเทาลักษณะ ไม่ออกเหลือบแดงนะคะ สีจริงไม่ได้ออกเหลือบแดง เป็นสีเทาเลยค่ะ ช่วงลายตรงนี้จะเป็นลายปากกาโรย ปากกาโรยก็คือดอกไม้ที่ร่วงอยู่บนสนามหญ้านะคะ ช่วงนี้เป็นปากกาโรยนะคะ แล้วช่วงข้างล่างนี้ก็จะเป็นลายร้อยเส้น ร้อยเส้นหรือคนในทุกวันนี้เรียกว่าร้อยดาวนะคะ ร้อยเส้นคือการนำ เส้นมาต่อต่อกันนะคะ มาเรียงร้อยต่อกัน จริงๆก็คือร้อยเรียงร้อยด้วยลายอะค่ะ แต่ว่าพอมาต่อกันเยอะๆไป มันก็ดูเหมือนกับเอาเส้นมาต่อกัน ก็เลยเรียกว่าร้อยเส้นนะคะ ผ้าทอสวยนุ่มเลยนะคะ อาบน้ำยาเรียบร้อยแล้ว ทอประณีตมากค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นการประยุกต์เป็น สร้อยร้อยเข้ามานะคะ ทำให้เวลาเรานุ่งมันจะดูเพรียวมากขึ้นนะคะ ผืนนี้ท่านใดถูกใจทักทายเข้ามานะคะ สี่พันเจ็ดร้อย บาทค่ะ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ บันทึกเบอร์แอดไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สีเทาสวยงามคลาสสิกนะคะ